เอาแล้วนะครับ ช่วงนี้เรามาถึงรามอินทรากม.4 นะครับ ค่อนข้าง มีการ ป้องกันกัน พออยู่บ้างพอสมควรนะครับ ดูจากปริมาณน้ำฝั่งนู้นก็ครึ่งล้อนะครับครึ่งล้อ ถ้าฝั่งข้างถนนนี่ก็ยังพอจะไปได้ หมดแล้ว ซอย39นะครับ